ค่ะ สวัสดีค่ะ เจี๊ยบสาวบ้านนา channel พี่น้อง วันนี้มากินข้าวเลยจ้า ตำแมงจีนูนใส่หมากม่วง พี่น้องแต่แซ่บแต่แซ่บ ต้มปลาค่อจ้า เด้อพี่น้องต้มปลาค่อ อันนี้ส้มไข่ปลาจ้า นี่ก็ผัก หน้านี่ก็ดอกแคปลาหลายเด้อจ้านี่ก็ดอกแคปลา เด้อจ้า แซ่บๆนำกัน ตำแมงจีนูนจ้ะ อากาศเย็นๆจ้ะ กินข้าวอยู่นาคือเก่าล่ะจ้ะมื้อนี้ บักพริก อุ้ย ส้มไข่ปลา แซ่บแซ่บ ต้มปลาแม่พี่น้อง ต้มปลาค่อ ใส่ข่าอ่อนจ้ะ อืม ตำแมงจีนูนก็แซ่บ มื้อนี้เป็นเย็นๆนะจ๊ะ อากาศเย็น อืม สุกแล้วจ้า ส้มไข่ปลา จัง แมงหลายจ้ะมันอากาศเย็น แมงหลายหลาย กินข้าวอยุทงแล้วจ้ะแมงหลายนะจ้ะ อ๋อ จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะจ้าอย่าลืมให้กำลังใจเจี๊ยบสาวบ้านนา channel เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้ขอบคุณนะคะที่มารับชม กินข้าวอิ่มแล้วล่ะจ้า